สวัสดีครับ พบกับ Podcast ศธสามร้อยหกสิบองศา วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวการเยียวยาครูชายแดนใต้ ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้กันนะครับ การเยียวยาจะช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างไรบ้าง เราไปรับฟังกันครับ กระทรวงศึกษาธิการตระหนักถึงผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้จึงได้เสนอขอรับการช่วยเหลือเยียวยาครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เสียชีวิต โดยมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เห็นชอบให้สนับสนุนสวัสดิการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้เสียชีวิต ย้อนหลังไปถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย โดยได้ช่วยเหลือเยียวยาครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสอง ครอบครัว และยังได้จัดสวัสดิการด้านอื่นๆให้ได้มาตรฐานใกล้เคียงกับส่วนราชการต่างๆเพิ่มเติม รวมถึงสนับสนุนทุนการศึกษารายปีต่อเนื่องให้แก่ทายาทผู้ได้รับผลกระทบให้ได้รับการศึกษาตั้งแต่ระดับเด็กเล็กก่อนวัยเรียนจนจบปริญญาตรีเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้เป็นผู้มีความรู้มีทักษะความสามารถในการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้และสร้างความเป็นอยู่ที่ดีของตนเองและครอบครัวโดยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดสรรทุนการศึกษาไปแล้วจำนวน ห้าพัน ราย จำนวนเงินกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท นอกจากการช่วยเหลือเยียวยาครูและบุคลากรทางการศึกษาแล้ว กระทรวงศึกษาธิการยังให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจ การพัฒนาร่วมกันให้กับประชาชนทุกคนทุกช่วงวัย ได้มีโอกาสในการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ดำเนินการเชิงบูรณาการความร่วมมือโดยหน่วยงานในสังกัด ประกอบด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และศูนย์การขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีผลการทำงานร่วมกันที่สำคัญเช่น ด้านการช่วยเหลือและดูแลครู ได้มีการปรับอัตราเงินอุดหนุนรายบุคคล ช่วยครูในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ได้เลื่อนวิทยาฐานะก่อนภาคอื่น การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการจัดมหกรรมการเงินเพื่อครูไทยทั่วทุกภูมิภาค รวมทั้งพื้นที่ภาคใต้ที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ ด้านโอกาสเด็ก จัดโรงเรียนกินนอนให้นักเรียนด้อยโอกาส หรือโครงการประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีกิจกรรมสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ โครงการอาชีวะฝีมือชนพัฒนากำลังคนชายแดนใต้ โครงการฝึกอาชีพให้กลุ่มเป้าหมายพิเศษ ปรับเพิ่มอัตราเงินอุดหนุนรายบุคคลสำหรับนักเรียนพิการในโรงเรียนเอกชน ประเภทสามัญศึกษาและอาชีวศึกษา ขับเคลื่อนนโยบายสถานศึกษาปลอดภัยและนโยบายพาน้องกลับมาเรียน ด้านสนับสนุน ปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวัน ปรับอัตราเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายรายหัวสำหรับผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้เรียน และช่วยเพิ่มศักยภาพของสถานศึกษาในการจัดและพัฒนาคุณภาพการศึกษา จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวการเยียวยาครูชายแดนใต้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ